ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ครับ Rollerstudio ครับ กับร้านข้าวหมูอบพี่แอนและร้านไว้อะไรมาแล้วมาแล้วร้านกาแฟของวีว่ากับจานแรกของเราเฮ้ย จานแรกของเราครับกับข้าวกะเพราไก่เทริยากิ
อาหารประจำ
อาหารประจำใช่ กินตั้งแต่เด็กยันโต กินตั้งแต่โตยันโตมากจนโตแล้วก็โตอีก โดนขโมยอีกแล้ว
ไข่ระเบิดเอาใส่ข้าวนิดนึงนะ
ครับงงไม่รู้ไปก่อน วันนี้เรากินทุกเมนูที่ร้านนี้กันเลยนะครับผม ไม่พูดเลยเหรอ <laughs> กะเพราไก่เทริยากิโคตรดีโคตรโคตรดี
ขายในแอปด้วยนะ
Robinhood กับ Grab สั่งได้เลย ข้าวหมูอบพี่แอนใช่ป่ะข้าวหมูอบพี่แอนขึ้นตรงนี้นะครับ ขึ้นให้ตรงนี้นะครับ หมดแล้วหนึ่งจาน เมนูนี้นะฮะไข่ระเบิดระเบิดตำบะ ร้อนร้อนร้อน เนื้ออร่อยพริกเผาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้สั่งก็ไม่รู้นะมันคืออะไร อ๋อมันคือหมูสับผัดพริกเผาดีๆนี่เอง
ที่จริงมันต้องราดไปบนไข่นะ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นเหมือนไข่ระเบิด
แต่นี้มันราดไม่ได้เพราะว่าหนาแน่นมากประชากรในจาน ข้าวผัด final เดี๋ยวขอคำสุดท้ายกับระเบิด มาอันต่อไปเฮ้ยไม่ได้ต้องเป็นหมูอบด้วย ไม่ได้ดิวะ กาแฟที่นี่ขึ้นชื่อมากครับว่าดำทุกแก้วถ้าสั่งกาแฟดำนะรสชาติดีมีความ fruity เล็กๆเราสามารถสัมผัสได้เลยนะมันไม่ใช่กาแฟง่อยๆเลยจริงๆทีเดียวเชียว ไอคนนี้ครับทำร้ายร่างกายผมครับ
สวัสดีครับโซเชียล
ว้าว หมูอบที่นี่ใช้เวลาเคี่ยวประมาณ 3-4 วันนะครับ
ไม่ต้องกินแล้ว
เฮ้ยกูไม่เปื่อยอ่ะ เมนูนี้ของเราที่เรารอคอยนะครับ ผมอ่ะอยากกินไอ้คุณข้าวผัด final มานานมากขอเช็คเลยเช็คเลย มันร้อนอ่ะ
ได้ไหมคะข้าวผัด final อ่ะ
มันร้อนนิดนึงครับรอมันเย็นก่อน แต่ความหมูอบพี่แอนยังคงพลิกเสมอกระดูกนี่นุ่มกรึบนุ่มกรึบ
นี่จะไปลงอะไรให้เราเหรอ
แม่ง Robinhood ช่วยได้จริงๆข้าวไก่ย่าง
ข้าวไก่ย่างเทริยากิไข่ดาวไม่เอาข้าว
อะไรของเขาอะ ทำไมมาร้านนี้แล้วดูโดนทำร้ายทางภาษาและร่างกายยังไงก็ไม่รู้โดนบูลลี่หลายๆอย่างไง LINE MAN Robinhood สั่งเลยข้าวหมูอบพี่แอน จบของข่าวต่อของหวานครับผม banana choc chip bread banana bread choc chip choc chip bread banana bread choc chip กินเลยดีกว่าไปเอาคืนมา อร่อยไหม
อร่อย
มา
คือเค้กที่นี่ค่ะ
หน้าตาน่ากินมากเลย
ค่ะ โหยเฮียโคตรดี แจ้มันเจ๋งเพราะมันมีชง choc chip ชง choc chip อยู่ข้างในใช่ป่ะเฮ้ย
โหไม่เล่นโหเปิ้ลไม่เล่นอ่ะ
ไม่อะไรเลย
เอาเรามึงโคตรดีไหมพอพี่เปากินปั๊บแล้วพี่เปาบอกหูโคตรดีแล้วพอเปิ้ลเอาเข้าปากเลยปั๊บเปิ้ลบอกว่ามึงเป็นอะไรมากก็วะลองดูลองดูอ่ะหนึ่งสอง
โหโคตรดี
เป็นอะไรมากหรอ
หมดอย่างรวดเร็วครับชิ้นนี้ครับไม่เหลือเลยอร่อยจริงโคตรดีสั่งเลย Grab กับ Robinhood ข้าวหมูอบพี่แอนนะครับแล้วก็จะมีในนั้นให้เลือกกาแฟก็มีเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายคุกกี้ดีกว่า เฮ้ยมีคอนเฟกด้วยไอ้ยา oat almond cornflake choc chip อ๋อเป็นไงล่ะมึงงงสิค่ะเฮ้ย เลยคือแม่งว้าวตรงที่มันไม่หวานแล้วมันแบบไม่หวานตรงคุกกี้ตรง choc chip อะไรตรงนั้นไปแล้วรสชาตินี่โคตรดีเลยสำหรับใครที่ลดความอ้วนนะครับลืมคลิปนี้ไปเลยนะครับไม่ได้นะครับนี่ไหนๆกูมาเนี่ยกูไม่หยุดหย่อนในการกินเลยนะครับเนี่ยนี่เดี๋ยวมันมีเสนออะไรมานี่กินไปเรื่อยๆนะอร่อย